สวัสดีครับ นี่เป็นวิดีโอรายงานความก้าวหน้าของโปรเจกต์ครั้งที่ 3 นะครับ ของกลุ่ม ME14 ครับทำเรื่องแบบจำลองเชิงตัวเลข การวิเคราะห์การปะทะกันของกระสุนปืนกับแผ่นเกราะนะครับ ที่ทำจากวัสดุเชิงประกอบนะครับ ซึ่งมีอาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์ชัยณรงค์นะครับ ผมนะครับนายปิยเกียรติ ศรีศาลาครับ
ค่ะ นางสาววรรณวิสา อ้นอุ่นค่ะ
ครับเนื้อหาที่จะพูดในวันนี้นะครับ เป็นการศึกษางานวิจัยนะครับ เนื่องจากว่า หลังจากที่เรานำเสนอหัวข้อไปแล้วนะครับ ทางคณะกรรมการที่เป็นคณาจารย์นะครับ ได้ให้คำแนะนำมาว่าการที่เราจะ ป้อนค่าลงไปในโปรแกรมนะครับ เพื่อทำการ simulation เราควรจะทำการศึกษา เกี่ยวกับทฤษฎีที่ใช้ในการคำนวณนะครับ หรือทฤษฎีในการ วิเคราะห์เชิงตัวเลขต่างๆ หรือ อาจจะเป็น ทฤษฎีความเสียหายต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนวัสดุนะครับ เราเลยได้ทำการ ค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เป็นงานวิจัยจากต่างประเทศ โดยเราอ้างอิงจากเว็บไซต์ Science Direct Science นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวม ผลงานวิจัยต่างๆ ในต่างประเทศนะครับ โดยเราใช้ keyword ในการค้นหาก็คือการปะทะกันที่ความเร็วสูงนะครับ แล้วก็วัสดุเชิงประกอบหรือวัสดุเคฟลาร์ครับ ซึ่งเราก็สามารถ หาข้อมูลมาได้ประมาณ 2-3 งานวิจัยครับผม ซึ่งในขณะนี้นะครับก็อยู่ในช่วงการ ศึกษางานวิจัยที่ได้ทำการเลือกเข้ามานะครับผมและในลำดับถัดไปนะครับ เรา จะมาดูกันว่า ในการ หาข้อมูลในงานวิจัยต่างๆเนี่ยเราเน้นไปที่ข้อมูลอะไรบ้างครับผม
ค่ะ เนื่องจากการ simulation นะคะ ของเส้นใยเคปลาค่ะ ต้องใช้คุณสมบัติป้อนนะคะ เพื่อใช้ในการ simulation ในโปรแกรม AutoDy นะคะ ดังนี้ค่ะ ค่ะ อย่างเช่นพวกค่าความแข็งแรง ความยืดหยุ่น ค่า strength ค่าทฤษฎีความเสียหายนะคะ ซึ่งค่าที่ต้องใช้นะคะ มีเป็นจำนวนมากค่ะ เราก็เลยต้องศึกษาวรรณกรรมวิจัยเพื่อหาค่าเหล่านี้นะคะ มาจากการทดลอง หรืออ้างอิงมาจากงานวิจัยนะคะ เพื่อใช้ในการ simulation ในโปรแกรมต่อไปค่ะ ค่ะ ซึ่งวิดีโอความก้าวหน้าครั้งที่ 3 นะคะ ก็จะมีเนื้อหาคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาขยายผล ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ